ในส่วนของ PDPA Check นะครับ ในส่วนของเอ่อ Security Awareness นะครับ ในส่วนของเราก็คือจะมีการทำ PDPA to Security นะครับ ทุกกิจกรรมนะครับ ที่พนักงานทุกคนทำเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนความเสี่ยงนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับ โดย เอ ไอ นะครับ และก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็หมายความว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ย ในอย่างเช่น กรณีที่กิจกรรมการบันทึกข้อมูลการล่วงเวลานะครับ ก็จะมีการเตือนนะครับ มีการความเสี่ยง วิช่องโหว่นะครับ ภัยคุกคาม และข้อเสนอแนะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ เอ ไอ และก็ผู้เชี่ยวชาญในการช่วยกันดูแลนะครับ ก็เป็นการเตือนภัยพนักงานทุกคนนะฮะ เพราะปัจจุบันเนี่ยในส่วนของ Security เนี่ย สิ่งที่จำเป็นคือว่าต้องมีการส่วนร่วมของพนักงานทุกคนนะครับ โดยในส่วนของเราเนี่ย PDPA Check ก็จะมี เอ ไอ นะครับช่วยในการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ความเสี่ยง วิเคราะห์ช่องโหว่นะครับ และร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ในแต่ละกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นแพ็คสินค้านอกเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการเตือนว่าอันนี้ข้อมูลจะมีความเสี่ยงในส่วนของ Security อะไรบ้าง และมีความเอ่อน่าจะเป็นระดับความเสี่ยงนะฮะและมาตรการที่ควรแนะนำในการป้องกันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือช่วยในส่วนของเขาเรียกว่า Security Awareness นะครับโดยองค์กรง่ายขึ้นประหยัดขึ้น รวดเร็วขึ้น ทันเวลาขึ้นครับ